พริกแห้งแช่น้ำ เกลือหิมาลัย โขลกให้แหลกเลยครับ เมื่อพริกของเราแหลกดีแล้ว ใส่กระเทียมและหอมลงไป จากนั้นก็ตำให้เข้ากันดีได้เลย ตำให้ละเอียดเลยนะครับ ใส่กะปิลงไปเล็กน้อย ตามด้วยหมูสับ 10 บาท โขลกส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีได้เลย จากนั้นก็ตั้งกระทะจุดไฟ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย นำหมูที่เราโขลกไว้ลงไปผัดได้เลย ขั้นตอนนี้คือกลิ่นหอมมากๆ ผัดให้หมูสุกดีเลยนะครับ จากนั้นก็ใส่น้ำล้างครกลงไปเล็กน้อย ปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียก น้ำตาลปี๊บ และน้ำตาลทราย จากนั้นก็ใส่มะเขือเทศลงไปได้เลย และผงชูรสเล็กน้อย ขั้นตอนนี้เราจะผัดส่วนผสมทุกอย่างไปเรื่อยๆ เอาให้มะเขือเทศของเราเละเลยนะครับ มะเขือเทศเละดีแล้ว ตักไปพักไว้ก่อน ตามด้วยผักต้ม ตักน้ำพริกอ่องของเราใส่ถ้วยไว้รอเลยครับ ส่งกลิ่นหอมมากๆ และรสชาติก็นัวสุดๆ แต่งหน้าด้วยผักชีเล็กน้อย ในคลิปขาดพริกหยวกแห้งนะครับ เตรียมพร้อมจัดจานกันได้เลย ด้วยข้าวหนึ่งถ้วย ตามด้วยแตงกวาสองลูก จากนั้นก็น้ำเต้าต้มครับ น้ำเต้าสดๆ มีรสหวานมาก สำหรับเมนูน้ำพริกอ่องก็ใช้ต้นทุนอยู่ประมาณ 20 บาทครับ ใช้เวลาทำอยู่ประมาณ 10 นาที เป็นเมนูที่อร่อยมากๆ ลองไปทำตามกันดูนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ